สบายดีตอนนี้ผมพาพาฝางังม,มาเที่ยวซิบิรสอยู่บนนะเป็นสวนกระต่ายสวนแก่งงไปซื้อปีก็นหรอมาตใหญ่หนึ่งใช่ไหมคะไประไ้หรหอหตานะคะโอ้ราาลพ่มไหคะดไปซื้อกระหารกระต่าย เอาสำหรับโซนนแหลกก็เป็นโซนกระต่ายบ้านกระต่ายเนะะฟ้ฟัหงงม,มากลายมาปลอดอาหารกระต่ายอยู่นี่ว้าวไปหอดอฟ้าก็ลุยเลยหงหงมาอาหารกระต่ายลูกนี้แครอทเชสเซียนเลยลูกอ่าไอ้น้องเลย Wow. <Nhạcười> <Nhạcười> Ui, ai No nôn, phang กินให้หมดอินทรีม้วน. dữ lộ Wow. ฝางงงสิมายูวนี่แห้งองงมากบอลูกสิฮวนมากันมอาว้าวเกยกัตายเมนยูนี่แมนสวนกับตายน่าเป็นสวนแก่สวนกระตายแต่สองนี่กับตายกับสีฝนเด่นยูนี่งาม กระฟังหงมากแห้งเวลามาอุบลสิขอมาทุกเทือ่อออกมาจากตัวเมืองประมาณซิปนาที่ก็ะหอนแล้วว้าว ม่อยากแย่งกันนะกระาต่ายชอบแย่งคนกรตายหนาหางวไฟอยู่นี่ห,ห,หาเี้ยจะยจเวท่า ป๊าอยากกันหนึ่งป๊าป๊ามอีอีกไหมหมดแล้วลูกแป๊บหนึ่งนะเจ๊าป๊าทำกันทาวาวัน ว้าวกระต่ายเซมาร์อยู่ในพุ่งพุ่งกระต่ายนี่ตุ้มตุ้มอ๋อลูกกระต่ายเริ่มใหญ่แล้วพวกกระติ๊ดใส่แก้วปอนอาหารได้เนี่ยนี่เลยพี่เพื่อนนอหายอ๋อโตวัยเนาะ อ้าวงงงงไปเร็วไปเร็วลูกอ้าวไปเมจจวดเจออ่อาจกันราะเอลูกก็ตายออกมาแล้วหลินนะมงโอันนี้เป็นนูกของเทาเหรอเนี่ยใช่ถ้าจางต้าแล้วลูกเขาออกมาได้เลยต้อฝนคู่ก ว้าวแครอทยูนิซิมากินมันสิมีอาหารกับตายโดยสฉพาะเป็นเม็ดน่าก็เป็นแครอทฟี้ะตอนนี้เขาอยู่สายลูกสีวว wow. ัน no. ี่ีหม คนน้อยไม่ทิ้เหรอไม,ม่ไม่เจาไม่อน้อแม่บิ๊ก你看้个小ย兔来找你ปี看，你看บบ a b จะ b a b งแม่ม ว้าลูกๆได้มาสัมผัสเพลินกับมวลล่ะมีความสุขล่ะเดมาหลินกับกาตาย สำหรับภารกิจมือนีฟังเขากะสิพลาดลูกๆมาหลินซับเนีเนะพ้าฟัาของพงกะดีใจหลายได้วมาบุญด้แวะมาหลินสวนกะตายพ้าฟ้าคายชินมาเย่กันตากเจ้าสุนจ,จน้ายเจนนี่เหรอเื้าชย่าหลายม,ามือหน้าย,ยังซิมาหลินดีคิวเดี๋ยวให้เพิ่นเหตุกิจกรรมกะกะตายก็ฟ้าฟ้ามากแห้งอุ่มแล้เลย